เมื่อวันที่ หก มิถุนายน หกสิบหก เพจพิธลิมิโรเอ็นรอพิธาลิ้มเจริญรัตน์ได้โพสต์ข้อความระบุว่าผมพร้อมสู้กับความพยายามคืนชีพไอทีวีเพื่อสกัดกั้นพวกเรา ตามที่ทราบกันดีว่าตั้งแต่วันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ สำนักงานปลัดสำนักตรีธนามได้แจ้งบอกเลิกสัญญาเข้าร่วมงานและดำเนินการสถานีวิทยุโทรทัศน์ระบบ ยู เอช เอฟ ต่อบริษัท ไอทีวี จำกัด มหาชน ไอทีวี ส่งผลให้สัญญาร่วมงานสิ้นสุดลงเป็นเหตุให้ ไอทีวี ไม่สามารถใช้คลื่นความถี่เพื่อประกอบกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์หรือกิจการโทรคมนาคมได้นับแต่นั้นเป็นต้นมาจวบจะณปัจจุบัน โดยผลของการบอกเลิกสัญญาดังกล่าวส่งผลให้สิทธิ์ในคลื่นความถี่กลับมาเป็นของสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีซึ่งมอบหมายให้กรมประชาสัมพันธ์ดำเนินการให้บริการส่งวิทยุโทรทัศน์ระบบ ยู เอช เอฟ ต่อไปและเมื่อพระราชบัญญัติองค์การกระจายเสียงและพระพระพระทาบแห่งประเทศไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีผลใช้บังคับโดยผลของมาตรา ห้าสิบเจ็ด สงผลให้คลื่นความถี่ดังกล่าวตกเป็นของกรณีดังกล่าวยังคงเป็นข้อพิพาทเรียกร้องค่าเสียหายระหว่างไอทีวีกับสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีจากการบอกเลิกสัญญาพิพาทโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายยังอยู่ในการพิจารณาของศาล และปกครองสูงสุด เห็นได้ว่านับแต่ไอทีวีถูกยกเลิกสัญญาเข้าร่วมงานและดำเนินการสถานีวิทยุโทรทัศน์ระบบ ยู เอช เอฟ ส่งผลให้ไอทีวีไม่สามารถใช้คลื่นความถี่เพื่อประกอบกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์หรือกิจการโทรคมนาคมสถานะความเป็นสื่อมวลชนจึงสิ้นสุดลงนับตั้งแต่วันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ นับแต่นั้นมามูลค่าหุ้นไอทีวีก็ต่ำลงจนแทบไม่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจต่อมาวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ ศาลแต่งตั้งให้ผมเป็นผู้จัดการมรดกของคุณพ่อและผมได้รับมอบหมายจากทายาทผู้มีสิทธิ์รับมรดกของคุณพ่อให้รับโอนหลักทรัพย์ซึ่งหนึ่งในนั้นคือหุ้นไอทีวีอันเป็น กองมรดกถือครองไว้แทนทายาทเรื่อยมา โดยที่หุ้นไอทีวีไม่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจอีกต่อไปและต่อมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หุ้นไอทีวีถูกตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเพิกถอนหุ้นสามัญออกจากตลาดหลักทรัพย์อันเป็นผลให้ไม่สามารถซื้อขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ได้อีกต่อไป สำหรับหุ้นตัวนี้เป็นหนึ่งในหุ้นอันเป็นกองมรดกของคุณพ่อที่ผมถือครองแทนทายาทอื่นซึ่งมีหุ้นหลายตัวที่ถูกเพิกถอนหุ้นสามัญออกจากตลาดหลักทรัพย์และไม่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจเป็นเหตุให้ผมได้รับมอบหมายจากทายาทให้ถือครองหุ้นไว้แทนทายาทอื่น จนเมื่อผมเข้ามาทำงานการเมืองในฐานะสสบัญชีรายชื่อพรรคอนาคตใหม่ก็ได้แจ้งบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินต่อปปช.ในเรื่องนี้อย่างเปิดเผยด้วยความบริสุทธิ์ใจทุกประการจนเมื่อมีการยุบพรรคอนาคตใหม่ผมได้รับเลือกให้เป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลผมและเพื่อสสพรรคก้าวไกลทุกคนใน ได้ปฏิบัติหน้าที่ในสภาผู้แทนราษฎรอย่างเต็มที่และในการเลือกตั้งล่าสุดนี้ผมได้ลงสมัครเป็นสสบัญชีรายชื่อและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีหนึ่งเดียวของพรรคก้าวไกลนำพาพรรคเข้าสู่การเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคมจนได้ความไว้วางใจจากประชาชนสูงที่สุดกว่า สิบสี่ ล้านเสียง ท่ามกลางกระแสวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับปัญหาของบทบัญญัติเกี่ยวกับแนวทางการใช้การตีความเรื่องการถือหุ้นสื่อของผู้สมัครสสและผู้ดำรงตำแหน่งสสขณะเดียวกันในทางข้อเท็จจริงเป็นที่ประจักษ์ว่าไอทีวีไม่ได้เผยแพร่ออกอากาศตั้งแต่ผลของการบอกเลิกสัญญาวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ มีผลใช้บังคับแล้วแต่ในช่วงเวลาปัจจุบันกลับมีความพยายามฟื้นคืนชีพให้ไอทีวีกลายเป็นสื่อมวลชนเพื่อนำมาใช้เล่นงานผมผมจะยกข้อมูลตามแบบนำส่งงบการเงินสบชสามของไอทีวีเช่นปีบัญชี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ระบุประเภทธุรกิจว่ากิจกรรมของบริษัทโฮลดิ้งที่ไม่ไอ ได้ลงทุนในธุรกิจการเงินเป็นหลักปีบัญชี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระบุประเภทธุรกิจว่าสื่อโทรทัศน์โดยในส่วนสินค้าบริการระบุว่าปัจจุบันไม่ได้ดำเนินการเนื่องจากติดคดีความส่วนในปีบัญชี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระบุประเภทธุรกิจว่าสื่อโทรทัศน์โดยในส่วนสินค้าบริการระบุว่าสื่อโฆษณาและผลตอบแทนจากการลงทุนทั้งนี้เนื้อหาในหมายเหตุงบการเงินไม่ปรากฏรายได้จากกิจการสื่อโทรทัศน์และสื่อโฆษณาตามที่ระบุประเภทธุรกิจไว้แต่อย่างใดโดยงบการเงินปีบัญชี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีการนำส่งงบการเงินต่อในวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนวันเลือกตั้งเพียง สี่ วัน แสดงให้เห็นว่าการจัดทำแบบนำส่งการเงินและข้อมูลในหมายเหตุประกอบงบการเงินมีความไม่สอดคล้องกันและเป็นข้อพิรุธที่มีการเปลี่ยนแปลงข้อความที่ระบุในแบบนำส่งงบการเงินจากเดิมกิจกรรมของบริษัทโฮลดิ้งที่ไม่ได้ลงทุนในธุรกิจการเงินเป็นหลักแก้เป็นสื่อโทรทัศน์ทั้งๆที่ประกอบกิจการไม่ได้และปีล่าสุดแก้เป็นสื่อโฆษณาและผลตอบแทนจากการลงทุนทั้งๆที่ในหมายเหตุประกอบงบการเงินระบุรายได้จากดอกเบี้ยและการลงทุนในตราสารหนี้และในรายงานการประชุมผู้ถือหุ้นในทีวีเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการตั้งคำถามของผู้ถือหุ้นบางรายว่าบริษัท ไอ ที วี มีการดำเนินการเกี่ยวกับสื่อหรือไม่ซึ่งเป็นการตั้งคำถามที่ขอให้ทุกท่านที่มีใจเป็นธรรมพิจารณาว่าเป็นคำถามมีความมุ่งหมายทางการเมืองหรือไม่และให้ท่านตอบตัวท่านเองว่านี่คือพฤติการความพยายามฟื้นคืนชีพไอทีวีให้กลับมาเป็นสื่อมวลชนใช่หรือไม่ ด้วยข้อพิรุธหลายประการที่เกิดขึ้นเป็นเหตุให้ผมตัดสินใจหารือทายาทที่มอบหมายให้ผมถือครองหุ้นในทีวีซึ่งเป็นมรดกของคุณพ่อไว้แทนทายาทอื่น จนได้ข้อสรุปร่วมกันว่าให้ผมจัดการแบ่งมรดกหุ้นในทีวีให้แก่ทายาทอื่นไปโดยสิ้นเชิงเพื่อป้องกันปัญหาจากกระบวนการฟื้นคืนชีพความเป็นสื่อมวลชนให้กับบริษัทไอทีวีที่กำลังงอดำเนินอยู่ในขณะนี้ดังข้อพิรุธดังกล่าวข้างต้น ผมขอเรียนทุกท่านว่าการต่อสู้คดีนี้เมื่อพิจารณาตามแนวคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญประกอบคำสั่งศาลฎีกาล่าสุดหลายคดีการพิจารณาว่าบริษัทใดประกอบกิจการสื่อมวลชนหรือไม่และบุคคลใดมีลักษณะต้องห้ามในการถือหุ้นสื่อหรือไม่ศาลพิจารณาจากข้อเท็จจริงหลายองค์ประกอบด้วยกันในชั้นนี้หากศาลรัฐธรรมนูญเดินตามแอร์ นวคำวินิจฉัยที่ผ่านมาและรักษาความเป็นเอกภาพในการตีความบทบัญญัติแห่งกฎหมายเรื่องนี้ผมมั่นใจอย่างยิ่งว่าผมไม่มีลักษณะต้องห้ามในการสมัครรับเลือกตั้งและไม่มีลักษณะต้องห้ามในการเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีแต่อย่างใด สำหรับข้อพิจารณาว่าบรรทัดฐานตามคำสั่งศาลฎีกาคดีหมายเลขแดงที่ละตสสคยี่สิบสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก คดีชาญชัยอิสนรักษ์และคำสั่งศาลฎีกาล่าสุดหลายคดีอาจไม่ก่อผลผูกพันทางกฎหมายอย่างเคร่งครัดให้ศาลรัฐธรรมนูญต้องพิจารณาวินิจฉัยตามบรรทัดฐานเดียวกันก็ตามแต่การรักษาความเป็นเอกภาพของระบบกฎหมายเป็นเครื่องค้ำจุนความยุติธรรมของนิติรัฐเพื่อมิให้การใช้การตีความก่อให้เกิดผลประหลาดในระบบกฎหมายกล่าวคือหากปรากฏว่าผู้ร้องในคดีตามคำสั่งศาลฎีกาคดีหมายเลขแดงที่ละตสสคยี่สิบสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งศาลฎีกามีคำสั่งให้เป็นบุคคลที่ไม่มีลักษณะต่อ องค์ห้ามตามมาตรา เก้าสิบแปด สาม ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยและพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา สี่สิบสอง สาม แล้วปรากฏว่า ต่อมาผู้ร้องดังกล่าวได้รับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและยังคงถือหุ้นในบริษัท Advanced Info Service จำกัด มหาชน อยู่และมีผู้ร้องเสนอเป็นคดีต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อพิจารณาวินิจฉัยลักษณะต้องห้ามในการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของบุคคลดังกล่าวตามมาตรา หนึ่งร้อยหนึ่ง หก ประกอบมาตรา เก้าสิบแปด สาม ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแล้วปรากฏว่าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าบุคคลดังกล่าวมีลักษณะต้องห้ามตามมาตราดังกล่าวแล้วโดยไม่พิจารณาเจตนารมณ์ของกฎหมายดังบรรทัดฐานคำสั่งศาลฎีกาข้างต้นกรณีย่อมก่อให้เกิดผลประหลาดและกระทบกระเทือนต่อความเป็นเอกภาพของระบบกฎหมายเป็นอย่างยิ่ง อันก่อให้เกิดความสั่นคลอนในความเชื่อถือและความไว้เนื้อเชื่อใจของประชาชนที่อยู่ภายใต้กฎหมายต่อระบบบรรทัดฐานทางกฎหมายของไทย ฉะนั้นเพื่อดำรงไว้ซึ่งความแน่นอนชัดเจนในระบบกฎหมายและรักษาคละองค์การใช้การตีความกฎหมายให้สอดคล้องตามเจตนารมณ์ของบทบัญญัติรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบแปด สาม และมาตรา หนึ่งร้อยหนึ่ง หก ศาลรัฐธรรมนูญพึงรักษาความเป็นเอกภาพในการใช้และตีความบทบัญญัติรัฐธรรมนูญเดียวกันให้ก่อตั้งผลในทางกฎหมายที่เหมือนกันอันเป็นมาตรฐานของระบบกฎหมายในอารยประเทศที่เป็นที่ยอมรับในสากล และด้วยเหตุดังกล่าวผมมีความมั่นใจว่าก่อนที่ผมจะดำเนินการโอนหุ้นในทีวีนั้นบริษัทไอทีวีไม่ได้ประกอบกิจการสื่อมวลชนใดๆผมมั่นใจข้อเท็จจริงในอดีตแต่ข้อเท็จจริงที่ จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ผมไม่อาจคาดหมายได้ว่าบริษัทไอทีวีจะถูกทำให้ฟื้นคืนชีพเป็นสื่อมวลชนอีกครั้งหรือไม่การโอนหุ้นให้แก่ทายาทอื่นจึงเกิดขึ้นไม่ใช่เป็นการโอนหุ้นเพราะหลีกหนีความผิดแต่อย่างใด กระบวนการถัดจากนี้ผมขอยืนยันทุกท่านว่าผมมีความพร้อมอย่างเต็มที่ในการชี้แจงต่อกกต.ไม่มีความเป็นห่วงหรือกังวลใดๆต่อกรณีนี้และจะไม่เสียสมาธิในการทำงานเด็ดขาด หลังจากนี้ผมจะเดินหน้าทำงานเตรียมการเปลี่ยนผ่านอำนาจจัดตั้งรัฐบาลก้าวไกลที่มีพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีให้สำเร็จจงได้ในที่สุดไม่มีใครหรืออำนาจไหนมาสกัดกั้นฉันทานุมัติของพี่น้องประชาชนที่ได้แสดงออกไปเมื่อการเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคมถึงกว่า สิบสี่ ล้านเสียงได้อีกแล้ว ขอให้ทุกท่านสบายใจและเดินหน้าเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ไปด้วยกันครับ ขอบคุณพีเทลิมิโรเอ็นรอพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ เรียบเรียง สยามนิว